คำคมเพื่อเสริมพลังใจ จาก นิกกี้ พาวเวอร์ฟูลมายด์ เราทำดีที่สุดในส่วนของเราแล้ว คนอื่นคิดอย่างไรเป็นเรื่องของเขา เราควบคุมความคิดคนอื่นไม่ได้ และเราไม่จำเป็นต้องกังวลในส่วนที่เราควบคุมไม่ได้เช่นกัน ความไม่เอาไหนของเราไม่ใช่เรื่องแย่ แต่เป็นสิ่งที่เราโอบกอดด้วยความเต็มใจ และใช้เป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตัวเองให้ดี พายุไม่ได้พัดผ่านมาเพื่อทำลายเราเสมอไป แต่บางลูกพัดผ่านมาเพื่อเปิดเส้นทางให้แก่เรา อย่าเอาความทุกข์มาเป็นอาวุธ เพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนพิเศษ การที่เราเป็นคนธรรมดา ไม่ได้หมายความว่าเราไร้ความสามารถ เพียงแต่เราไม่จำเป็นต้องอวดอ้าง ว่าตัวเองเก่งกว่า หรือเหนือกว่าใครๆ จงยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ และอย่าหยุดชื่นชมความงามของตัวเอง จงเข้าใจแล้วยอมรับ เราจะใช้ชีวิตแบบไม่ต้องหลอกลวง และภูมิใจในสิ่งที่เป็น จงเลิกยึดติดกับอดีต เป็นเรื่องปกติที่เราคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ทุกคนต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงอะไรในอดีตได้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือทำปัจจุบันและวันนี้ให้ดีที่สุด ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเหมือนเดิมได้ตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปสักวันหนึ่ง แม้เราไม่อยากเปลี่ยนก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าเราต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลง ก็จงสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปเลย โลกเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างรวดเร็วขึ้นทุกวัน ถ้าเรามัวแต่ยึดที่ไม่เปลี่ยนแปลง อาจต้องลำบากในอนาคตได้ อนาคตของเรา เราเลือกเอง ว่าจะสู้หรืออยู่กับที่ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ด้วยรักจากใจ นิกกี้ Powerful Mind และ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง นิกกี้ Powerful Mind ถ้าทุกท่านเห็นว่าคำคมนี้มีประโยชน์ ขอให้ทุกท่านพิมพ์หมายเลข1มาได้นะคะ ใต้คอมเมนต์นี้ แล้วพบกันตอนต่อไปนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ